อ่ามานซุงมานซุงอารสีถูหูถูหูถูแค่อารสีถูหูถูขาอาร์สีหูหูถูขาก็นั่นแหละมีก็นั่นแหละเป็นอาร์คนละคนหนึ่งมีก็ได้จื้ออาร์อารสีน้ำมันแห้งมันถูอ่ารถูอย่างถูมือนั่นแหละนะสบู่หน่ออารสี อ่าเป็นสีเจ๋งเลยอาเสถิสบุถูมือหูก็หู้อย่างนั้นนะกำไตก็หูกกำไ้ก็หูน่ะถูหูเนี่ยถูที่หูนั่นนหะนะถูที่หูร้อนนี่ถูขาถูขาก็ถูที่ขาร้อนัเนี่ยผูอ่ะขาแบบก็เหมือนกำไตก็นหะกำไ้กับกำไอย่าย mm. งไทยมันเปร่งกันมันด้วยนะมันฟอเป uh, ็นอันเดียวกันน้ำเดียวนะอาสาภากจ่าอาสาถูกจ่ถูกก้าอาสาเป็นจีกุล ถูก็ผมว่าทูทูนั่นนะ่ะนะกระจาก็เจ้าเหญ่เนั่ยนะเนะจ้าพักเจ้าพักทูกาก้าก็บอกว่าเนี่ยง้อยเน่งเนีน่ยนะนะง้อยยื้ย,ยื้งยยง้อยเน่งเน่ยกาเนี่ยนะทูกาก้าเนี่ยมันมีติดป่องสองมือนะนก้าผมว่ากาลลาก็เลยผมว่าง้อยเน่งก็เลยนะอาสาหากัจจะอืมอาสาถูกัจจะถูกาเอาไม่ได้มาคืนน,น้ำมันได้เขาปวดมาเสียงกลาง อันวามันนั้นเสียงกลางนั้นกลาแ้มมาเป็นเสียงสูงนะขะชะทะผะฝะสหออกฟองบางตัวมันจําเป็นมันได้เจอเอามากเขาเห็นอันเป็นอันจําตัวนได้เจอมันกันนะขะคอขอขวดก็เอาออกไว้แล้วไหนมีนะอย่นั้เพราะมันได้เจอนะขอขวดมันบ็นระสุนเจอเจอนล้เป็นคอไข่นะเพราะนั้นเอาเข้ามาว่าเมื่อไหร่เข้ามาเข้ามาเริ่มว่าเสียงสูงนะเมื่อนั้นเสียงสูงนี่มันจะมันจะมีไม่เอกับไม่โทกันนะไม่ตรีไม่จัตวามีนะ พราะว่ามันเป็นเสียงสูงอยู่เนาะไม่ตีก็ไม่จตวาเนี่ยมันจำเป็นมันจำเป็นได้เจอนะอ่ามีแต่มีสองไม้กันนะวันนี้ยุคไอไอต้นเสียงมันถึงมีเด็กก็สอนกันนะเพราะเสียงสูงในต้นเสียงมันเนี่ยเขาด้ใจสอนนี่กงนะไอไม่เอกก็ไม่โทรันนะขออาขาขออาขาขออาขาไม่เอกค่ะเอกขออาขาไม่โทรค่ะขา

คาคานะบอกว่าคานั่นน่ะเข้านั่นน่ะเหมือนเ้หองตัวเข้าว่าคาคาเนี่ยจรไท้เน่น่าเ้าคานั่นนะจำเนะคอสระอาไม่โทคานั่นน่ยตัวนี้ยนี่จำตัวนี้นะขีเนี่ยมืนจะขี่ม้าขี่วัขี่ไว้ขี่รถเนี่ยใจตัวนี่นะคอสระอีไม่เอกขี่นะคอสระคอไข่สระอีไม่โทรขี่ขี่ก็ขีนั่นน่ะกกรมไท้ในขีนั่นน่ะีอนะ อันนั้นเน่ยสละอือขอไข่นะก็เขาเต็มที่เขาเดี๋ยวอ้ออ่างมาเสร็จตั้งหลังมันจังนะขอสละอือขอไข่อ้ออ่างสละอือขอไข่ไม่อ่างไม่เอกคือสละอือขอไข่ไม่ทโถขึ้นเขาเดี๋ยวจะมีอ้ออ่างอ้ออ่างจังเดืออันนี้มันเป็นปึุงสอนมั้ไงมันไปเลยเอาประกาศเจอกันก็กระจายกันเขาเดี๋ยวจะเต็มเต็มมีขอไข่มีสละอือมีอ้ออ่างอู่ตั้งหลังเดี๋ยวเลยมีเจ้าไหนติเตียนนะอ่าคู่อ่าขู่ขู่ขว่เหมือนอย่างว่า ก็เฮลิโคนนั่นนะเอาก็ไม่เอาเอาชอชิงมานะเอาสละอามาใส่เหมือนเก่าแล้วก็เอาไม่ไม่เอกไม่ท้วมาใส่เหมือนเก่าชออาชาชออาชาไม่เอกชาชออาชาไม่ท้วงาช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 ออีสีชออีสีไม่เอกสีชออีสีไม่ท้วงสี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 ชออือซือ ซออื้อซื้อไม่เอกซื้อซออื้อซื้อไม่โทซื้อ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 ซออูสซูซออู้ซูไม่เอกซูสซออู้ซูไม่โทซู้ซู่ซูซู้เอาถ้ไม่กอเอาทอถุงมาวะทออาถาทออาถาไม่เอกถาทออาถาไม่เอกถาทออาถาไม่โทถาถา ่ะค่ะขออีทีขออีทีไม่เอกทีขออีทีไปโทษที่ทีทีที่ขออือถือขออือถือไม่เอกถือขออือถือไม่โทษ่มถถือถือถือ

ฟ้าฟีฟื้ฟูคือว่าการแล้วก็ลูียนเพราะว่าจำเอาขออาคาขออาช้าไม่เอกชาขออาชาไม่เอกชาขออาช้า่เขออาพาไม่เอกพาขออาพาไม่เอกพาขออาพาไม่เอกพาขออาพาขออาพา ขออาสาไม่เอกสาขออาสาขออาสาไม่โทค่าขออาสาไม่โทรค่าขออาถาไม่โทรท่าขออาถาไม่โทท่าขออาพาไม่โทรผ้าขออาพาไม่โทผาขออาพาไม่โทผ้าขออาพาไม่โทรผ้าขออาพาไม่โทผ้าขออีคีไม่เอกี ขออีทีไม่เอกีขออีทีไม่เอกีขออีีไม่เอกีขออีทีไม่เอกีขออีทีค่ะอ้าวว่ะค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 ่ะ

ขออคือไม่เอคือขออูคือขออูไม่เอกคือขออูคอขออูสูไม่เอกสูขออูคูขออููไม่เอูขออูหูไม่เอกูขออูคูขออูไม่โถคูขู สอูสูไม่โทสู้ซอูส er no ู้ซออูสู้พออูปูพออูปูพออาผาไม่โทผ้าออาผ่าผ้าปูผ้าปูผ้าพออาผาไม่เอกผ้าอาผาไม่เอกผ่าตออูดูตออูดูหาดู อาทาุโอ้โหไม่ถทกคูอไม่ถูกคู่ดอีดีดอีดีผู้ดีคู่ดีโอ้อาหาไม่ถทกห้าออาหารขออาหา้าสี่ห้าสี่ห้าสี่ห้าสีออีสีไม่เอกสี ขออีสีขออาขาขออาขาขาสี่ขาสี่ขาขออาผาไม่ทบผ้าขออาผาไม่ทบผ้าขออีสีขออีสีผ้าสีผ้าสีจ้าอาจะเจ้าอาจะอาจะขออีขีไม่เอกขีขออีขีไม่เอก จีตีอีโออาหาโออาหาขาออาขาไม่เอะขาโออาหาขาาขาอาะขาะอาะออาาไม่โ้าโออาาไม่า่าปะผาปาขาตออาตา อาหาอาหาออาคาไม่เอกขาอาหาขาาขาตาขาอาอาออาออูปูออูาผาไม่ทบกาขาาไม่ทาอาปูผาอาปูผา ผ้าไม่ทัผ้าผ้าไม่ทัผ้าโซอีสีโซอีสีตออีดีตออีดีผ้าสีดีผ้าสีดีโซอีสีไม่เอกสีโซอีสีขออาหาไม่ทัผ้าขออาหารหออีสีโออีสี สี่ห้าสีสี่ห้าสีขออาถาไม่โทษห้าขออาถาไม่โทษห้าขออาจะขออาจะขออีดีขออีดีาจะดีจาจดีขออาผาไม่โทษห้าขออาผาไม่โทษห้าขออีสีขออีสี โอากาโอากาอีกีโอีกีาสีาสีกาคีกาคีอ่าก็ไม่เรียนว่าต้องตัวน่าวากันะลายเงี้ยนะกัะลายตัวล้นเอาหนึ่งสองสามเอาเาไว้ไว้ยินค่ะชาปาปาาคา ฟ้าฟ้าผ้าขี่ขี่ี่ีขีขีสระอือออคือโู่ชโชโอู่โู อูป่าผาตูผูตีผาชีใคนนรบ่นหรอจ๊กนายทํามาว่าแยว่ะว่ายิไว่ายิงสีขา ฟาชีจะขี่ฮาค่ะฮะค่ะตาฟาตาฮาค่ะอาฟะฟาชีดีสี่หาชีท่าจะดีฟาชีกาดี อ่าโอเปไม่โทษเนี่ยสละอาไม่โทษเนี่ยจะได้เป็นเสียงยาวนะผ้าเนี่ยหนึ่งจะผ้านะผ้าเสียงยาวลักยาวนะผ้า,า,านี่ผ้าผ้าผ้าก็เป็นสละอาเนี่จะเป็นเสียงยาวเรียนนะเอาโดยดังกล่าวอ่านไปนนะอ่ะาชาชาชาฟาซาคา ห้าห้าหาขีชีทีสีขีคือคูสูคูผู้สูผูผ้าผาดูผู้ดีห้าสีสีขาห้าสี จะขีหาคาปะห้าตาหาคาอาปุผ้าผ้าสีดีสี่ห้าสีถ้าจะดีผ้าสีกากีสิงยานะเอากระไ้กระมือนนะเอาเอามาซสิ้นหนอเอาเพยายามมั้นระว่ะตั้งน่เรียนอ่านอตั้งนเรียนเรนอ่ะอะ